สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เฮียอาร์มเดินทางมาถึง วัดเขาจันทร์งามครับ เดี๋ยวจะมาแวะมาชมภาพเขียน สี่พัน ปีนะ ก็น่าจะเป็น หมายสุดท้ายและจุดหมายสุดท้ายและก่อนที่จะกลับบ้านกันนะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะทำงานไปเที่ยวไปตามใจเฮียนะฮะ ก็วันนี้ก็เดินทางด้วยเจ้ายามาฮ่า Aerox เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไปดูกันครับไปครับ ครับผมก็เดินทางมาถึงทางขึ้นแล้วนะ โอ้โหบรรยากาศดีมากครับ นี่ครับเป็นลานหินนะเป็นชั้นหินนะเป็นภูเขาหิน ครับผมก็มาถึงตรง โถงที่มีภาพเขียนนะฮะ นี่ครับ ภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์ ของมนุษย์ยุคโบราณนะครับ แล้วก็มีพระให้กราบนะเนี่ย ตรงนี้เป็นบันไดหินแขวนนะเดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูนะครับ ก็เป็นสไตล์ adventure ครับผมก็ พอดีเห็นป้ายนะ จากตรงภาพเขียนโบราณนะก็มีรอยพระพุทธบาท แต่ว่าต้องเดินเลาะเข้ามาในป่า เดินเลาะมาเรื่อยๆนะ นี่ครับ เด็กชายต้นกล้าเดินนำไปแล้ว ก็เดินขึ้นมาประมาณสัก สามร้อยกว่าเมตรฮะ ก็ถึง พระพุทธไสยาสน์แล้วก็รอยพระพุทธบาทนะ จากภาพเขียนนะจากตรงที่เป็นภาพเขียนโบราณนะ นี่นะครับ ครับผมก็ เดินขึ้นมาจากข้างล่างนะขึ้นเขามาตลอดนะ อ่าก็ถึงรอยพระพุทธบาทนะครับ อันนี้ไปลำธารเดี๋ยวจะลองไปดูนะเดี๋ยวไปกราบพระพุทธบาทก่อน นี่ครับ ก็อยู่บน น่าจะยอดเขานะฮะ ก็เดินขึ้นมาผมว่าเลยสามร้อยเมตรแล้วจากป้าย แต่ว่าก็คุ้มนะ นะครับสวยงามอะ โอเคครับผม สวัสดีครับโชคดีมีสุขครับผม ครับเดินมาก็ น่าจะเป็นกิโลเลยนะจากรอย อ่าจากภาพเขียนนะภาพเขียนโบราณ แล้วก็เดินขึ้นเขามาดู รอยพระพุทธบาท แล้วก็เห็นป้ายทางไปลำธารมีลานหินเจดีย์ ก็เลยมาน่าจะ เป็นกิโลแล้ว แต่วันนี้อันตรายหน่อยเพราะเราเราประมาทเราไม่ได้หยิบน้ำมาไม่รู้จะไปได้ถึงไหนนะ นี่ครับมันเป็น มาตามเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะ โอ้โหลมเย็นมาก ลมเย็นจริงๆครับ แต่ว่ารอบนี้เราประมาทกันมากนะเพราะว่าผมกับน้องต้นกล้าไม่ได้ไม่ได้ถือน้ำมาไม่คิดว่าจะลึกขนาดนี้นะ แต่ว่าถ้าไปลำธารก็น่าจะน่าอยู่ประมาณสักสามร้อยเมตรเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะไปไหวไหม ครับผมเดินขึ้นเขามาโลน่าจะโลกว่า ก็สุดท้ายก็มาถึงลำธารจะได้ครับแต่ว่า รู้สึกจะไม่มีน้ำนะ หน้าผมบอกได้เลยครับว่าน่ามาท่องเที่ยวนะวัดเขาจันงามเนี่ย ภาพเขียนนอกจากภาพเขียนแล้วก็จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะ ก็เดินเดินเดินไปไกลหน่อยควรจะพกน้ำเลยนะวันนี้ผมกับน้องต้นกล้าประมาทไม่ได้เอาน้ำมานะแต่ก็เดินมาจนถึงลำธารนะครับ นี่ฮะ มันก็จะมีที่ให้แวะเที่ยวถ่ายรูปถ่ายรูปตลอดทางนะ มีรอยพระพุทธบาทจำลองให้ให้ให้มาสักการะให้มาไหว้นะฮะ ผมว่า โอ้โหโอเคมากเลย นี่นะครับ ประมาณนี้นะ นี่ก็อยู่กลางป่าแล้ว ถ้ามีน้ำไหลผมว่าน่าจะสวยนะตรงนี้